สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม โอเคครับก็จากที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะสร้างกิลด์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสร้างกิลด์แบบของจริงแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะขอตอบคำถามคลิปนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ที่ผมบอกว่าถ้าได้ยศเนี่ยจะได้รับ game pass ฟรีหมดเลยนะครับ มันได้จริงนะครับ มันมีบางเม้นต์นะ บอกว่า โหพี่ผมใส่ไม่ได้ครับ พี่โกหก พี่ตอหูย มีคนว่าผมเต็มเลยนะ แต่ว่าบางคอมเมนต์ใน YouTube มันก็ปิดอัตโนมัติ แล้วก็แบนอัตโนมัตินะครับผมเป็นคำไม่เหมาะสมไปก็โอเค ไม่รู้ว่าทุกคนดูคลิปกันหรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนทำถูกในคลิปนั้นน่ะแล้วมีผู้ติดตามจริง 2,000 กว่านะครับ แล้วก็มียอดวิวคลิป 300 เนี่ย มันสามารถใส่ได้จริง แล้วก็ไปขอยศได้จริงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมก็ไปขอยศมานะครับ เพื่อจะเอาคลิปมาให้ทุกคนดูว่ามันได้จริงๆนะเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์แชทดู สวัสดี เห็นไหมครับ เห็นไหมไม่รู้ว่าแต่ผมเห็นอันนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอยากเก่งอยากขวดไวๆในเกม Arise Crossover ต้องบิวปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นการ AFK หาเป็นยุ rank G หรือการทำเป็นยุ rank SS แบบ Full Team มีครบจบในที่เดียว UgPhone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRGzrg เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี สังเกตว่าผมจะมียศ CC นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเราจะมียศ Content Creator นะครับนี่ครับในกลุ่มของ CL Games นะครับของเกม Arise Crossover เนี่ยเราจะมียศสถานะตรงนี้นะครับเป็น Content Creator แบบนี้ ถ้าแบบนี้คือเราทำถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากทำนะผู้ตามอาจจะเพิ่งถึงเมื่อกี้นะครับ ก็ดูคลิปที่แล้วแล้วได้เลยนะ2คลิปก่อนหน้านี้ อ่ะมานะครับผมมาพูดถึงเรื่องโค้ดกันดีกว่านะที่ผมได้แจกไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้ทุกคนดูนะ PASSES นะครับ อันนี้เป็นโค้ดสำหรับยูทูบเบอร์หรือ content creator เท่านั้นนะ บอกย้ำอีกทีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคนบอก พี่ยักษ์ผมใส่ไม่ได้อีก ผมจะไม่ตั้งชื่อคลิปว่าแจกโค้ดแล้วกันจะตั้งชื่อคลิปว่ามาสร้างกิลด์ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสร้างกิลด์แล้วนะผม นี่นะครับ game pass ของผมเนี่ย มันยังไม่มีอะไรเลยนะเห็นไหมโล่งๆนะครับโล่งๆเลย นะครับย้ำดูอีกทีดูดีๆนี่โล่งๆนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ โล่งๆ เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดครับ PASSES นะครับ send ปุ๊บนี่ครับ success นะครับ you use the passes code นะครับ มาดูอีกทีใน shop เห็นไหมครับ game pass ครบครับ game pass ครบแบบแน่นเปี้ยะ เนี่ยครับใส่ตัวได้7ตัวนะครับ นี่ ครบครบตีแรงขึ้นนะครับ มี auto อะไร เอาลืมเปิด auto attack auto attack เปิดเลยครับ นี่เห็นไหมของจริงได้จริงนะครับ แต่ต้องมียศนะย้ำอีกทีว่าต้องมียศนะครับนายเป็นใคร <laughs> ผมเอารหัสลองมา เมื่อกี้ก็เพื่อนผมเองแหละครับนะ ผมเอารหัสลองเข้ามานะ อาจจะไม่คุ้นชินกับรหัสนี้ จริงๆมีอีกโค้ดหนึ่งนะครับ มีคนถามเหมือนกันว่า พี่ครับเอาดาบแดงมาจากไหนครับ เอามังกรมาจากไหนครับ ผมตอบไปแล้วเหมือนกันนะไอ้พวกดาบกับมังกรเนี่ยก็ยังมีคนถามอยู่ครับว่ามันเอามาจากไหนนะ นี่นะครับกด shop ครับ มาที่ล่างสุดครับ ใส่โค้ดครับ CC Tester ครับ send ครับ นี่ครับ ก็จะได้ดาบมาครับ นี่ ดาบอันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะได้สัตว์ขี่เป็นมังกร นะครับนี่ ปึ๊บ นี่ครับมันเป็นของ content creator เท่านั้นนะย้ำอีกทีเลยนะครับแต่จุดประสงค์ในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ตรงนี้ จุดประสงค์ในคลิปนี้คือ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกิลด์กัน นะครับเราจะมาสร้างกิลด์กัน นะครับใครที่อยากเข้ากิลด์นะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในไลฟ์สดมาเจอกันนะครับตอนเย็นๆ5 โมง 6 โมงนะครับ เดี๋ยวผมต้องคัดคนนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องใช้เพชรในการอัปเกรดนะครับ นี่ครับมาที่กิลด์ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ create นะครับ นี่สร้างกิลด์นะครับพี่ครับไม่มีตั๋ว พี่ไม่มีตั๋ว ticket ครับผมทำยังไงอะ ticket ผมก็มีน้อยอะไม่เป็นไรครับผมมีโค้ดครับมีโค้ดอีกแล้วเหรอ ไอ content creator นี่มึงจะพิเศษไปไหนวะนี่ครับพิมพ์ตามผมเลยนะครับ CC GUILD นะพิมพ์ตามผมเฉพาะคนที่มียศนะย้ำอีกทีต้องย้ำบ่อยๆครับเดี๋ยวมีคนงงครับว่าใส่ได้ไงนะ ใส่ครับปึ๊บ นี่ครับได้มาแล้ว CC Guild Code นะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ10 ticket นะครับเดี๋ยวเราไปสร้าง clan กัน อ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างเลยนะครับมาที่กิลครับ create ครับผม guild name Zero Ghost ครับผม นี่เลยแล้วก็รูปภาพนะครับแบบเดิมผมเคยสอนวิธีการใส่รูปไปแล้วนะครับคลิปเก่าๆลองไปหาดูในช่องนะครับ RBXASSETID ปึ๊บทับทับใส่ครับนี่ครับ enter ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถเขียนภาษาไทยได้ไหมลองเขียนภาษาไทยดูสวัสดีครับ enter ได้นี่หว่าก็เขียนได้ โอเคครับเดี๋ยวผมสร้างเลยนะ create guild เลยนะปึ๊บ มาแล้วครับ ตอนนี้คือผมเป็นหัวหน้ากิลด์แล้วนะครับแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยต้องปั้นอีกเยอะเลยนะ ดูดิของไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับมาที่คำว่ากิลด์นะครับแล้วก็มาตรงคำว่าอัปเกรดตรงนี้นะครับตรงนี้นะเหมือนผมจะสามารถใช้เพชรในการซื้อสี limited ได้นะ เหมือนว่าต้อง donate ก่อนนะครับต้อง donate ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมใส่ มันน่าจะเป็นสีชื่อตรงนี้ปะน่าใช่ครับน่าใช่มาที่กิลด์ตรงนี้ครับนี่ครับ อุ้ยมันก็ไม่ได้ใช้เยอะนี่หว่า Shadow Boost นะครับผมตัวเราเนี่ยไอเงาจะตีแรงขึ้นนะครับ More Player เราจะใส่คนได้มากขึ้นนะก็ใช้แค่ 500,000 500K 10 ล้านเองนี่แล้วก็อันนี้นะครับระยะเงาเนี่ยจะไกลขึ้นนะครับ 100B แล้วก็ Shadow Slot นะครับจะสามารถใส่ทีมได้เพิ่มขึ้นโอ้ย ต้องบริจาค 1.00 QA นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนคนนี้นายแว่นเนี่ยเข้ามาใน clan นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ย donate เข้ากิลด์แล้วเดี๋ยวผมจะปลดล็อกทุกอย่างเลยนะครับ ก็วิธีการเอาคนเข้า clan นะครับ มาที่ ตรงไหนวะ อัปเกรด leaderboard player นี่ครับ มาที่ invite ตรงนี้ครับ กดเลยครับ กด invite ครับ แบบนี้ แล้วรอสักพักครับ เดี๋ยวเขาก็จะกดเข้า แต่ผมจะไม่ได้บอกเขาเลยว่าผมจะชวนเขาเข้า clan อ่ะ ไม่รู้ว่าเขา AFK อยู่หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาแบบแท็บจอไว้แล้วไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าครับ น่าจะงั้นอ้าวเข้าแล้ว เข้าแล้วปะ player list นี่ครับเข้าแล้ว เดี๋ยวผมให้โปรโมทเป็น banker อะ กับ officer อ่ะเป็น banker ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกเพื่อนที่ผม donate ก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้กิลของผมมี donate โอ้โหเพื่อนผม donate มาหมดเลยเหรอวะ ผมบอกแค่ donate มาแค่นิดเดียวขึ้นผม donate มาหมดเลยครับ 55.06 QA เอออ่ะวานไป มาที่อัปเกรดนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดอัปเกรดตรงนี้เลยนะ มันได้กี่รอบเอ่ยอ๋อ มันได้2รอบ more player more player เอา cooldown ด้วยเหรอ โอเค more player แล้วก็ shadow range 100B แล้วก็เพิ่ม shadow slot ปึ๊บ you can do this action yet เอ้าทำไมทำไม่ได้วะ เอ้าก็ได้นี่ ก็ได้นี่ กดแล้วมันจะใส่ได้กี่ตัวครับ ตอนนี้ผมใส่ได้1 2 3 4 5 6 7ใส่ เป็น8คือถ้าเกิดผมอัพอีกก็เป็น9ถูกไหม ใช่ปะเดี๋ยวลองกันลองกัน ลองกันเนี่ยมันอัพอีก10.0โอ้โห10เลยเหรอวะ QI เลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว QI ผมมีแค่54 QA QI มันคือ5,000เอ้ยไม่ได้ดิ มันคือ 1,000 QA 1,000 QA เท่ากับ1 QI 10,000 QA ถึงได้10 QI อ่ะหูข้ามไปเลยครับอันเนี้ย <laughs> ไม่ไหวจริงว่ะ อันนี้ Shadow Range เพิ่ม นี่เพิ่มได้ อันนี้750เพิ่มคนได้ เดี๋ยวเพิ่มก่อน โอ้ยขอกดรัวๆเลยไม่ได้เหรอวะต้องมานั่งกดแล้วรอกดแล้วรอเนี่ย Shadow Boost 2อ่ะเพิ่มเงาไปอีก ต่อไปใช้อีก 34M กดเลย กดรัวๆเลยได้ไหม ไม่ได้อีก cooldown เอออ่ะจะ cooldown อะไรนักหนาเนี่ย อ่ะกด อ่ะได้แล้ว ตอนนี้เป็น Shadow Boost 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมชวนเพื่อนอีกคนนึงเข้า clan ก่อน อ่ะเข้ากิล อ่ะมา เดี๋ยวอัปเกรดต่อครับ มันสุดที่ขั้นไหนเนี่ยนี่ Shadow Boost 6 แล้วนะ ไปต่อ อ่ะตอนนี้7แล้ว ไปต่อ cooldown เอางี้เดี๋ยวผมนั่งอัพก่อนละกัน มันจะ cooldown แล้วตั้งหนาก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ IX แล้วนะครับ ตอนนี้ผม9แล้ว มันผมนึกว่ามันจะตันที่10น่าจะตันที่10แหละ มีอีกอะเนี่ย Shadow Boost X มีอีก ไปต่อเฮ้ยมันได้เท่าไหร่เนี่ย มันได้เยอะจังอ่ะนี่ XI 11แล้วนะเนี่ย อ่ะ12 12ตอนแรกนึกว่าตัน10อ่ะ13 14หน้าตัน15 14นี่14ต่อไป15 cooldown กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว cooldown 15ยังมีอีกเหรอเนี่ย <laughs> มันเยอะจังวะ16อ่ะมีอีก17 17แล้วน่าจะตัน20 8 9และ20มันยังไปต่อได้วะไม่ไปต่อได้ เดี๋ยวผมอัพ more player บ้างดีกว่าวะ more player นี่มันได้กี่คนวะตอนนี้ผมใส่ได้กี่คนแล้วเดือน player list ได้8คนน่าจะตัน25ครับ player เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมนั่งอัพตรงนี้ก่อนละกันนะครับตอนแรกนี่ก็ไปตันแค่10ไงมันเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนี้อัพทุกอย่างตันแล้วมันก็ไม่ตันหรอกครับมันไม่มีเพชรพอ <laughs> มันใช้ตั้ง10 QI 39 41 QA เงี้ยไม่พอแล้วแต่ว่า player เนี่ยตันแล้วนะครับตอนนี้มีทั้งหมด20ไม่ใช่ตอนนี้มี3คนนะครับสามารถจุได้ทั้งหมด25คนนะครับก็คือว่างทั้งหมด22ที่ใครอยากเข้าก็เมนทิ้งไว้แล้วก็เจอกันในไลฟ์สดวันนี้ นะครับผมก็สิ่งที่คุณเข้ามาจะได้รับก็จะเป็นเงาตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็สามารถใส่ตัวได้เพิ่มขึ้นนะครับจาก7ตัวเป็น8ตัวแต่จริงเนี่ยถ้าเกิดเราอัพเป็น10 QI ได้เนี่ยก็จะใส่ได้อีก2ตัวนะครับแต่ว่ามันแพงมากๆเลยแล้วก็ Shadow Range ตรงนี้นะครับผมระยะจะไกลขึ้นนะ ระยะที่เงาจะตีไกลขึ้นนะครับเห็นไหมยืนตรงนี้ก็ยังตีได้เห็นไหม ตรงนี้ดีมากเลยนะครับเอาไว้ยืนตรงกลางจะได้ฟาร์มหลายๆตัวพร้อมกันนะครับ โอเคก็สำหรับคนที่เป็นคนดูใหม่นะครับอันนี้เป็นเพียงรหัสรองของผมนะรหัสหลักของผมก็ถือว่าเทพในระดับหนึ่งแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะเดี๋ยวเป็นคนบอกว่าพี่ยับโอ้โหหัวแคนเวลแค่นี้เองอ่ะจะมีความรู้เรื่องเกมนี้มีครับมีคือนี่รหัสรองครับไม่ใช่รหัสหลักนะแต่ว่าก็จะมาเล่นรหัสนี้แบบจริงจังนะครับเดี๋ยวรอฟาร์มในไลฟ์สดวันนี้ นะครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้คงเป็นประมาณนี้ นะอย่างที่บอกนะใครจะเข้ากิวก็อย่าลืมเมนทิ้งไว้ด้วยนะครับ จะเอา leaderboard ไหม leaderboard ตอนนี้มัน มากสุดตอนนี้ต่ำสุดอยู่ที่888 QA นะครับแต่ว่าผมต้องเอาเพชรเนี่ยไปอัปเกรดนะน่าจะยังไม่ได้ติด top อะไรนะครับ สีก็ต้องใส่สีแดง นะครับใส่สีแดงโอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแล้วก็ไปปั้นรหัสนี้ก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้